อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอด Follow นะหรือยอดผู้ติดตามของ ig นะครับอ่ะส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนะเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ อ่าให้คุณผู้ชมนะเปิด Google ขึ้นมานะฮะ อ่ะจากนั้น search หา เค เอ็ม เอ็ม Test นะฮะ อ่ะจากนั้นก็เข้าไปที่เว็บไซต์แรกได้เลยนะ เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม test ดอท คอม นะ อ่ะก็คลิกเข้าไปได้เลยนะฮะอ่ะ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับหน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะอ่ะให้เราลงชื่อเข้าใช้นะอ่ะตรงนี้คนที่มีรหัสสมาชิกแล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะฮะ อ่ะส่วนคนที่ยังไม่มีนะก็ให้ไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะ อ่ะก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตรงนี้นะ อ่ะตรงนี้เขาจะให้เรานะใส่ชื่อผู้ใช้นะแล้วก็อีเมลนะ อ่ะสองข้อมูลนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาก็ได้นะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็นรหัสผ่านนะ อ่ะรหัสผ่านตรงนี้คุณผู้ชมก็ต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีนะ อ่ะแล้วก็ต้องยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งฮะ อ่ะจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะฮะอ่ะแล้วก็ติ๊กไปที่ฉันได้อ่านเงื่อนไขข้อกำหนดอ่ะตกลงยอมรับเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะจากนั้นก็สามารถกดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะฮะ อ่ะส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะอ่ะต้องการที่จะลงชื่อสมัครใช้ด้วย Google นะก็กดอ่ะไปที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ อ่าทำการสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมก็เอาชื่อผู้ใช้นะแล้วก็รหัสผ่านนะที่ทำการสมัครแล้วนะมาลงชื่อเข้าใช้ด้านหน้าได้เลยนะฮะอ่ะกดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะ อ่าพอกดลงชื่อเข้าใช้งานมาแล้วนะครับหน้าเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้นะ อ่ะให้คุณผู้ชมนะกดไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะ อ่าหน้านี้ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้นะอ่ะคุณ ผู้ชมก็เลือกใช้ได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมได้เลยนะฮะอ่ามันก็จะมี Facebook นะ Instagram นะ TikTok นะฮะ YouTube นะครับแล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ อ่ะแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีบริการต่างๆให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้ กันเลยนะฮะตรงนี้ผมจะไม่ใช้แพลตฟอร์มของ Instagram นะอ่ะผมจะมาเลือกไปที่ Instagram นะ อ่ะจากนั้นผมก็เลือกไปที่อ่ะเพิ่มผู้ติดตามตรงนี้นะ อ่ะผมก็เลือกไปเลยนะ อ่ะจากนั้นบริการนะผมจะเลือกไปที่ อ่ะเพิ่มผู้ติดตามอันแรกเลยนะอ่ะผมก็เลือกไปเลยนะ จากนั้นนะครับคำอธิบายตรงนี้นะอ่ะตรงนี้ก็อ่านให้ละเอียดเลยนะครับมันก็จะมีหมายเหตุบอกนะฮะอ่ะเป็นหมายเหตุสำคัญนะตรงนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะฮะ อ่ะต่อมา เขาจะให้เรานะเอาลิงก์ของ Instagram มาใส่ตรงนี้นะอ่ะผมจะไปเอาลิงก์ของ อ่ะ Instagram มานะฮะ อ่ะจากนั้นก็ใส่ลงไปนะ อ่ะจากนั้นเขาจะให้เราใส่ปริมาณลงไปนะอ่ะผมก็ต้องการสักหนึ่งร้อยนะ อ่ะจากนั้นเว็บไซต์ก็จะทำการคำนวณค่าใช้จ่ายด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะตอนนี้คุณผู้ชมก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะ อ่าพอทำการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะยืนยันนะครับว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะสีเขียวเขียวยังนะครับ อ่ะตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถตรวจสอบอ่ะประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้นะ ให้เข้าที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะ อ่าหน้าประวัติการซื้อก็จะมี ไอ ดี นะครับ แล้วก็บริการที่ทำการสั่งซื้อตรงนี้นะอ่าแล้วก็ลิงก์นะที่ใส่เข้ามานะ อ่ะส่วนตรงนี้เป็นสถานะบอกนะครับว่าเราดำเนินการอยู่นะครับ อ่ะลิงก์ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบได้นะว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะอ่ะก็คลิกเข้าไปตรวจสอบได้เลยนะฮะ อ่าผมก็ผมก็ทำการตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าลิงก์ที่ผมใส่เข้ามานั้นถูกต้องนะอ่ะถ้าลิงก์นี้ถูกต้องก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มผู้ติดตามได้นะครับอ่ะตรงนี้ก็ระวังกันด้วยนะฮะอ่ะต่อมานะฮะถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะเติมเงินนะ อ่ะโดยเข้าไปเติมเติมเงินตรงนี้นะ อ่ะการเติมเงินก็มีหลายช่องทางให้เลือกเลยนะฮะ อ่ะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับโอนเงินแนบสลิปนะครับ อั่งเปา Wallet นะคริปโตนะแล้วก็ Perfect Money นะอ่ะแต่ละช่องทางก็จะมี อ่ะคำแนะนำที่แตกต่างกันนะฮะ อ่ะให้คุณผู้ชมทำตามคำแนะนำด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะ อ่ะส่วนด้านขวามือนะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนะอ่ะถ้าคุณผู้ชมนะทำการเติมเงินจากด้านซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะมันจะมาขึ้นที่ด้านขวาตรงนี้นะ อ่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะ อ่ะใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดนะอ่ะหรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกนะอ่ะก็ใช้เป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะ อ่ะให้เข้าไปที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้ อ่าก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และระบบ iOS เลยนะครับ อ่าถ้าคุณผู้ชมใช้เว็บไซต์และต้องการที่จะแนะนำเพื่อนนะหรือต้องการที่จะแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้นะครับ อ่ะผม ก็ต้องคลิกตรงนี้นะแนะนำเพื่อนตรงนี้นะอ่ะแล้วก็ copy link ตรงนี้ไปนะครับอ่ะแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้กันนะ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่ะตรงนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยนะฮะ อ่ะต่อมาถ้าคุณผู้ชมนะต้องการที่จะติดต่อแอดมินนะหรือว่ามีปัญหาอะไรต้องการจะติดต่อแอดมินนะ อ่ะไปเข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะ อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่ติดต่อแอดมินตรงนี้นะอ่ะก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ได้เลยนะครับ อ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมจะเปิดหน้า ig ขึ้นมาแล้วนะครับว่าอ่ะ ผู้ติดตามของเราขึ้นหรือเปล่านะอ่ะตอนนี้ผู้ติดตามอยู่ที่สองนะตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะ นะตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นมาเป็นแปดสิบแล้วนะฮะ อ่ะอย่างที่บอกนะ เว็บไซต์กำลังดำเนินการอยู่นะ ตรงนี้ผมก็จะรอให้ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะอ่ะผมก็จะตัดไปตอนที่อ่ะยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะกลับมาจากสกีนะฮะอ่ะผมก็ทำการรอให้ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมานะฮะตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับต้องการที่จะอ่ะเพิ่มยอดผู้ติดตามของ ig นะฮะหรือว่ามีอ่ะ ig ใหม่นะต้องการที่จะเพิ่มผู้ติดตามนะฮะ อ่ะผมก็จะทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ด้านล่างคลิปนะอ่ะส่วนสาระของคลิปนี้นะก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ